เรามีวิสัยทัศน์ที่อยากจะผลิตบัณฑิตที่จบออกไปนะครับ เพื่อไปทำ มีความผู้ประกอบการแล้วก็ไปทำบัญชี นะครับ โดยเน้นเรื่องของ เอส เอ็ม อี ครับ ซึ่ง เอส เอ็ม อี ที่เราทำบัญชีเนี่ยก็จะมีเรื่องของระบบบัญชีเรื่องของภาษีอากรและนอกจากนั้นเราก็จะอยากสร้างให้เด็กเนี่ยเป็นนักวิชาชีพบัญชีโดยแท้ๆก็อย่างเช่นเป็นนักวิชาการนะครับ หรือเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ซึ่งทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ความสนใจของนักศึกษาด้วย แต่โดยหลักแล้วเนี่ยของเราเนี่ยจะมุ่งเน้นทางผู้ประกอบการหรือ เอส เอ็ม อี เป็นหลักนะครับ เราเคยส่งนักศึกษาไปเข้าร่วมแคมป์ของภาษีอากรนะครับ แล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศระดับประเทศมานะครับ ซึ่งเราก็มีความภาคภูมิใจ แล้วก็เราเคยส่งเด็กไปสอบเข้าร่วมกับทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่ในด้านการทำบัญชีแล้วสอบบัญชีก็คือบริษัท Price Waterhouse ก็เด็กก็จะสอบ ติดทุกครั้งที่ส่งไปก็จะติดทุกปี แต่ว่ามีทั้งเด็กที่ได้ครับเข้าทำงานแล้วก็ไม่เข้าทำงาน ก็แล้วแต่ว่าเด็กเขาจะสนใจไหมที่จะทำงานต่อจากท่านนี้
ภูมิใจ
สามารถนำความรู้ที่ได้เอาไปประกอบธุรกิจนะครับ ไม่ได้เป็นลูกจ้างนะครับ ก็เปิดเป็นบริษัทส่วนตัวแล้วก็จัดอีเวนต์ต่างๆทำในเรื่องของ ศิลปวัฒนธรรม ซึ่งเราก็สอดแทรกไว้ว่าบัณฑิตของเราจะต้องมีความรู้ทางด้านวิชาชีพ วิชาชีวิต ศิลปวัฒนธรรม แล้วก็ในเรื่องของ จริยธรรมพวกนี้ครับ ก็ภูมิใจที่เขาทำให้กระทงของเราเนี่ยได้รางวัลชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งด้วย จุดเด่นของเราใช่ครับ เอส เอ็ม อี นี่จะเป็นหลักเลยที่ว่าเราอยากให้เด็ก เพราะว่าในของเราเนี่ยถือว่าอยู่ในส่วนของภูมิภาค ซึ่งเด็กหรือนักศึกษาที่เข้ามาเรียนกับเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วออกไปก็จะทำงานกับผู้ประกอบการระดับ เอส เอ็ม อี เกือบทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่า เอส เอ็ม อี หรือผู้ประกอบการก็ต้องการ แรงงาน แบบไหน เราก็จะพยายามสร้าง บัณฑิตของเราครับให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ประกอบการ แล้วก็สร้างความเป็นผู้ประกอบการให้เขาด้วยว่า ถ้าเขาเองเนี่ยไม่อยากเป็นแล้วลูกจ้าง เขาจะไปทำผู้ประกอบการเองก็จะความรู้ด้านบัญชีไป apply หรือประยุกต์ใช้ยังไงได้บ้าง อะไรที่มันควรจะรู้อะไรที่ควรจะติดตัวเข้าไปในสาขาการบัญชี อย่างเช่นภาษีเนี่ยเราจะพยายามเน้นในในทุกรายวิชาจะสอดแทรกเรื่องของภาษีเข้าไปเพราะว่าภาษีเนี่ยถ้าจบไปในเรื่องของธุรกิจนี่มันมันหนีกันไม่ได้ไงก็ต้องเจอเรื่องของภาษีเป็นหลักครับ
การันตีวุฒิบัญชีบัณฑิตแน่นอนใช่ไหมครับ
บัญชีบัณฑิตนี่การันตีแน่นอนครับ สามารถเข้าไปประกอบอวิชาชีพได้ทุกสาขาที่เกี่ยวกับบัญชี ไม่ว่าจะเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ผู้สอบบัญชีภาษีอากร สามารถสอบได้หมดครับ